สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมหกล้อจันทบุรีนะครับ เออมาชมเจ้าคุณปู่นะครับ หล่อจัดเลยนะฮะ โบอินเตอร์เลยนะครับ เครื่องกี่แรงพี่ เครื่องกี่แรง เอช โอ เจ็ด ดี กี่แรง ร้อยเก้าห้าอ๋อร้อยเก้าห้าโบนะครับโบอินเตอร์ อันนี้ซื้อตอมจากเฮงเก่งเนาะ เออ เฟืองท้ายอะไรเนี่ย เฟืองท้ายใหญ่มากเลย โอ้ยเฟืองท้ายอีสุ ยอด เอา ไปยังจะไปยัง ไปยังไปยัง <laughs> ไปยังไปยัง ไปยัง โอ้ มีความสุขกูเกินได้ถ่ายรถเนี่ย <laughs> เอ้ยอยากจะวิ่งตามเลย ยังไม่อะไร <laughs> ยังไม่หมดอะไร อืม ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็อาจจะสั้นหน่อยนะครับผม แหมก็ดีหาจังหวะถ่ายเนาะ ทำงานไปด้วยถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมชมกันด้วยนะครับ ก็ท่านใดที่ชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดี